ดูสิ เห็ดผึ้งหวาน อิหยังล่ะพี่น้อง <laughs> สะตอค่ะ สะตอ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สะตอก็จะกินกับแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย สะตอนี่จะกินกับแจ่ว สะตอสั่งมาค่ะ สั่งออนไลน์มา เขาได้หยังล่ะ ได้แกงเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดใส่ผักหวาน สั่งมาค่ะ ผักหวานเว้ย ผักหวานสดๆ ฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวเฮ็ดแล้ว <laughs> บ่มีเด้อจ้า อย่าสั่ง สาวเดือนสิไปเฮ็ดงานต่อค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน โอ้ กลับมาเขาก็มานึ่งข้าว มาข้าวด้วยอะไรนะ ด้วยน้ำร้อน 30 นาที ได้กิน <laughs> แต่ว่าย่างบ่มี บ่คือมาแบบธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ แช่ได้หลายชั่วโมง มา จ้ำปลาแดกก่อน แจ่วบักกอก ปลาร้าต่อน ครับ ข้าวติดมือ กินยาก แกงเห็ด สั่งผักหวานมานะ ก็อยาก ก็จำไป หวาน หวานผักหวาน แกงเห็ดเผิ้งรวมค่ะ เอาคือฮ้อนแบบ ว่าสิม่วนค่ะ ครับ เห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็เห็ดหนังไก่ก็มี ใส่ถุงไว้ หวาน <laughs> หวานจุ๋ยๆ ติดคือเก่าแหละ เป็นนำหยังเนาะ แซ่บบ่ ธรรมชาติเนาะ เอาน้ำมันมาทามือ ครับ มาเด้อ แกงเห็ดใส่ผักหวานนำกันพี่น้อง กินทั้งก้านทั้งเหง้า ดูสิ เห็ดผึ้งหวาน มีแฮง <laughs> ไปกินแนวแซ่บกับแจ่ว กินทั้งฝัก ชอบ มันดี มันแบบว่า มันฝาดๆ กับแจ่วแซ่บ เห็นบ่ ไปมักคือข่อย ก็ละงานเขา ลืมมาแบบ เฮ็ดหนังไก่ สดรสเข้ามา แกงใส่ผักหวานแล้วก็ต้นหอมแค่นั้น ไปตัวมีค่ะ มันหอมแล้ว แกงใหม่ๆ แล้ว สดหอนๆ มีแฮง ผักชีหอม กับพริกแจ่วแซ่บ หมดเขา หมดสมองเขา ใส่น้ำมันยังติดอยู่เนาะ ขออภัยเด้อพี่น้อง ถามว่าผักหวานมาไกลบ้านสดบ่ สดอยู่ค่ะ มีช้ำมั่ง ไกลบ้านเนาะ แต่บ่มีกลิ่นอับเลยค่ะ เพราะอากาศมันเย็นแหม กลิ่นอับเฉาแหม อับแบบว่า เก็บไว้แล้วโดนมา เป็นกลิ่นหยัง ช้ำผัก บ่มีกลิ่นนะคะ ล้างออกก็แต่ มีเมื่อยมาสด สดแกงเห็ด แม่นเนาะ จ้ำแจ่วปลาแดก ยอด ความแซ่บ ยังแซ่บต่อเหรอพี่น้อง แจ่วปลาแดก มีกับข้าวจ้ำแจ่วกะแซ่บคือเก่า บ่ บ่ กินไม่อิ่มเนาะ บ่เบิดก็เลยไปใส่หม้อแล้ว